คำกล่าวที่ว่าชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ คงไม่ใช่คำพูดที่ดูเกินจริง เมื่อเราได้มาสัมผัสการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ในส่วนต่างๆ และเยี่ยมชมการฝึกพัฒนาการการเรียนรู้ของน้องๆคนพิเศษ ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา ห้า จังหวัดสุพรรณบุรี ที่แห่งนี้เปี่ยมไปด้วยกำลังใจ ความฝัน ความหวัง และพลังจากทั้งคนที่ดูแล และคนที่ได้รับการดูแล เพื่อวันที่สดใสข้างหน้าที่เด็กพิเศษเหล่านี้จะได้รับการดำรงชีวิตดังเช่นคนทั่วไป และมีโอกาสที่สวยงาม
ศูนย์การศึกษาพิเศษนะคะเป็นหน่วยงานทางการศึกษาที่จัดให้บริการทางการศึกษาให้กับเด็กพิการนะคะทั้ง เก้า ประเภทนะคะ ในลักษณะให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มหรือพบความพิการภายหลังนะคะแล้วก็ให้บริการผู้ปกครองควบคู่ไปด้วยนะคะ
ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา ห้า จังหวัดสุพรรณบุรี ได้จัดให้มีขั้นตอนการฟื้นฟูทางด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสมองที่ใช้เทคโนโลยี อีบอร์ด ห้องพัฒนาสมองซีกซ้ายและซีกขวา สำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา กิจกรรมกายภาพบำบัด รวมไปถึงกิจกรรมการฝึกพูดโดยครู เพื่อพัฒนาการใช้ร่างกายให้ดีที่สุด เป็นรากฐานที่สำคัญในการพัฒนาด้านอื่นๆต่อไป
สำหรับโรงเรียนวัดเสาธงนะครับได้ทำงานร่วมกับศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาห้าสุพรรณบุรีนะครับ ก็ตรงนี้ในการทำงานร่วมกันเนี่ยเราทำงานเป็นแบบเครือข่าย แล้วก็ประสานความร่วมมือช่วยเหลือกันนะครับโรงเรียนมีปัญหาในเรื่องของการจัดเรียนการสอนเราก็จะขอคำปรึกษาจากศูนย์นะครับศูนย์ก็จะมีบุคลากรนะครับที่มาให้ความร่วมมือกับโรงเรียนนะครับอาจจะจัดการอบรมให้บ้างเงี้ยนะครับแล้วก็ ในเรื่องของ วัสดุอุปกรณ์เรื่องสื่ออย่างเงี้ยนะครับแล้วทางโรงเรียนก็จะได้รับการช่วยเหลือจากศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับ
ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา ห้า จังหวัดสุพรรณบุรี ได้จัดตั้งโครงการหน่วยบริการช่วยเหลือสนับสนุนสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษาขึ้นมา เพื่อช่วยขยายการให้บริการลงไปสู่ชุมชนได้ใกล้ชิดมากขึ้น โดยมีโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ ได้แก่โรงเรียนวัดเสาธง และศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการอำเภอด่านช้าง ทั้งนี้ก็เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง ให้ได้มีโอกาสเข้ารับการฟื้นฟู และได้อยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวมากขึ้นค่ะ
ก็เนื่องจากตำบลวังยาวของเรานะครับ ก็ได้มีเด็กพิการอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งเด็กภายในตำบลเนี่ยคือถ้าจะไปเรียนที่ตัวจังหวัดเนี่ยมันจะไกลนะครับ ทางท่านนายกครับก็ได้รับการติดต่อประสานงานครับ จากพี่เขมชาตินะครับ ครูผู้ช่วยพิเศษนะครับ ว่าน่าจะจัดตั้งศูนย์ภายในตำบลเนี่ยครับ ก็เลยเกิดการรวมตัวกันขึ้นมา เพื่อให้น้องๆเด็กพิการได้มีศูนย์เรียนรู้นะครับ ที่ไม่ต้องเดินทางไกลไปถึงจังหวัดครับ
การหยิบยื่นโอกาสให้คนของสังคม จึงเปรียบเสมือนแสงสว่าง ที่จะช่วยชี้นำทางให้น้องๆเด็กพิเศษ ได้มีพลังในการต่อสู้ และก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงค่ะ ร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษกระทรวงศึกษาธิการ